<laughs> เออต้นไม่ไม่ผมไม่มั่นใจต้น ไอ้ต้นยืนทำอะไรอ่ะ ไอ้ต้นเป็นมั่นใจจัดๆเลยผมเชื่อใจพี่ก้องเพราะผมคิดว่าพี่ก้อง
แต่กูไม่เชื่อใจอเล็กมึงไม่ต้องอมยิ้ม
ไม่ได้เป็น แต่ว่าผมไม่ได้เป็นไงผมก็เลยผมก็เลยแบบ
อย่าอมยิ้มเล็กอย่าอย่าแอบขำกูฟังเสียงออก
ก็พี่เล่นอย่างนี้ผมจะฮามันจะไม่ขำยังไงอ่ะ เป็นฟิล์มผมมั่นใจ
น้องเชื่อพี่อเล็ก
บีม น้องบีมผิดพลาดทางเทคนิคแน่ๆ
เฮ้ย เชี่ย เชี่ยเหลือเราสามคนแล้ว
นั่นน่ะสิเหลือเราสามคนแล้วว่ะอุ้ยตื่นเต้นจังเลยใครกันนะ
น้องฟองอ่ะไม่ขึ้นนะจริง ผมว่าน้องฟองเป็นว่ะวิ่งตามก่อนวิ่งตามคู่นี้ก่อน <laughs> ต้นกับพี่ก้องไม่มั่นใจเหมือนกัน
เอาตรงที่สแกนข้างบนใครไม่รู้ report ผมเดินเพิ่งเดินมาครับเฮ้ยเฮ้ย
พี่ใหม่ไม่ร้อนตัวยังไม่ถามเลยเลยอ่ะ
นี่กูย้ายสีมาสีน้ำเงินเอาอีกแล้วเหรอ
ผมเพิ่งเข้ามาผมเห็นฟองหิวที่อยู่ข้างบนอ่ะกับใครอีกคนนึงวะ
เมื่อกี้ที่ในห้องตืดมือมีฟองน้องฟิล์มแล้วก็พี่แมน
แต่ศพอยู่ในนั้นดองนานมากแล้วนะศพไม่ศพศพอยู่ในนั้นเลยตรงสแกนมืออะไร
พี่ใหม่เขาลนอะไรวะ
ใช่อยู่ตรงสแกนเลย
อยู่ในห้องนั้นตั้งหลายคนไม่มีใครรู้เลยเหรอวะ
เออ
skip เหรอโอเค skip ก่อนนะ
ที่แน่ผมกับต้นไม่ใช่แล้วล่ะ
เดี๋ยวทุกคนจะสงสัยผมแล้วเพราะถ้ามีคนตายเนี่ยตอนนี้ผมไม่อยู่กับใครเลยผมไม่เอาแล้วทุกคนนะผมไม่ทำ quest ละมันจะฆ่าผมละพี่แมนจะฆ่าผมละหนีกันดีกว่า <laughs> เออต้นไม่ไม่ผมไม่มั่นใจต้น แต่พี่ใหม่อะน่าสงสัยน่าสงสัยสุดละเพราะพี่ใหม่อยู่ๆก็ลนขึ้นมา
ศพใคร
คือเมื่อกี้ตอนวิ่งมามีผมมีเล็กมีแมนสามคน
ไฟ ผมรู้สึกว่าตอนนี้น่าจะเป็นต้นเพราะว่าต้นอยู่กับแมนบ่อยมากเมื่อกี้นี้แล้วที่ผมเจอคือมีต้นมีแมนแล้วก็มีผม
กูเนี่ยสงสัยมึงอยู่เว้ยเล็ก
สรุปใครอ่ะ
อีกคน
ผมคิดว่าต้นแต่ผม skip ก่อนแล้วกันเอา skip ก่อน
พี่ skip พี่ skip ก่อนพี่ skip ก่อน
skip ก่อน
ไม่ผม
ผมว่าต้นเป็นต้นพยายามจะโบยผมเว้ย
อ่าแมนตายฟรี
ต้นมันคิดว่าคิดว่าจะเอาผมลงง่ายๆ หลอดไม่ได้เป็น ผมจะให้หลอดเป็นพยานให้ผม ทึบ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 ทุบไม่ทุบ บีมกับฟองพี่ก้อง ทุกคนอยู่ตรงนี้หมดมีต้นไม่อยู่คนเดียวเห็นปะปกติแล้วต้นจะ ต้นจะไม่ไม่ไม่ ต้นจะต้องปรากฏตัวนะต้นมาช้าอีกแล้วดูมันดูมันจะเข้าไปทำไหมมันเข้าไปเนียน ต้นเป็นนะครับทุกคน ผมมั่นใจครับ ไอ้ต้นยืนทำอะไรอ่ะ ไอ้ต้นเป็นมั่นใจจัดๆเลยเอาลูกฟองมาด้วย
ผมเห็น
ครับ
พี่ต้นไม่ขึ้นพี่
ก็สแกนอยู่ไงก็ทำหมดแล้ว
ก่อนที่ไอ้ตืดตืดจะดังอ่ะพี่ต้นยืนอยู่เฉยๆไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าฟองอ่ะดูในกล้องวงจรปิดแล้วพี่ต้นอ่ะยืนอยู่เฉยๆตรงทางเดินไม่ขยับไปไหนเลย
โคตรผมโคตร
แล้วหลอดคือคนที่ผมไว้ใจสุดตายที่ผ่านตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
พี่ว่า
นี่มีคนตายเพิ่มเหรอ
ผมมั่นใจต้นคนเดียวตอนนี้ว่าต้นเป็นแน่
มึงมั่นใจกูกำลังมองเนี่ยไก่แมนเนี่ยวิ่งด้วยกันเนี่ยวิ่งกันอยู่สามคนแมนตายแล้วใคร
มั่นใจผมมั่นใจต้น
กูมั่นใจมึง
อ่ะผมงั้นผมโหวตอ่ะผมโหวตต้น
เปียเล็กผมเชื่อพี่พี่
โอเคสุดยอด
แต่เชื่อใจต้นว่ะ
แล้วจะเสียใจ
มาเล่นกันเถอะ
พี่ก้องไม่เป็น พี่ก้องไม่เป็นเกมเนี้ยพี่ก้องไม่เป็น ผมจะผ่านแล้ว
หนูเชื่อใจพี่ปะ
ผมเชื่อใจพี่ก้องเพราะผมคิดว่าพี่ก้อง
แต่กูไม่เชื่อใจอเล็กมึงไม่ต้องอมยิ้ม
แต่ว่าผมไม่ได้เป็นไงผมก็เลย
อย่าอมยิ้มเล็กอย่าอย่าแอบขำกูฟังเสียงออก
ก็พี่เล่นอย่างนี้ผมจะฮามันจะไม่ขำยังไงอ่ะ เอาฟังไทม์ไลน์ผมก่อนผมมีเวลาห้าสิบวิผมขอพูดแก้ตัวให้ตัวเองถ้าฟังไม่ขึ้นทิ้งผมเลยผมอยู่กับแมนตอบกับต้นตอนแรกผมคิดว่าแมนเป็นเพราะแมนพยายามจะวิ่งตามผมแล้วอยู่ๆแมนตาย
กูคิดว่าต้นไม่ได้เป็นเพราะว่าต้นวิ่งตามกูตลอด
ไม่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 ตอนแรกอะวิ่งตามกันไปอาจจะมีแค่เฉี่ยวกับฟิล์มนิดหน่อยแต่ผมก็ไม่ได้สงสัยฟิล์มเลยเมื่อกี้ที่สงสัยก็เพราะว่าอยู่ๆฟิล์มมาสนับสนุนเหตุผลผมโดยการพูดว่า
เปียเล็กผมเชื่อพี่พี่
โอเคสุดยอดมันอาจจะเป็นการพูดเพื่อให้ทุกคนคอยตามว่าเอ้ยฟิล์มมันบริสุทธิ์จริงๆแต่ความจริงแล้วเป็นฟิล์มผมมั่นใจ ผมมั่นใจพี่ก้องคนหนึ่งแล้วอะ
น้องเชื่อพี่อเล็กแต่น้องอยู่กับพี่ก้องบ่อยมากพี่ก้องกับพี่ฟองอะ
บีม น้องบีมผิดพลาดทางเทคนิคแน่
ๆคือ
เฮ้ย เชี่ย ยังไม่ใช่วะ ชิบหายแล้ว พี่ก้องเป็นปะวะ เชี่ยเหลือเราสามคนแล้ว
นั่นน่ะสิเหลือเราสามคนแล้วว่ะหุยตื่นเต้นจังเลยใครกันนะ เอ๊ะ
พี่ก้องมึงแล้วนะพี่ผมว่านะ
หรือว่าจะเป็นต้นเอ๊ะต้นตายไปแล้วนี่หว่า เหลือใครกันเนี่ยโธ่เหลืออเล็กกับน้องบีมเหรอไม่นะน้องบีมตามเราตลอดซึ่งเราก็ตามฟองตลอด
ไม่ผมผมมั่นใจว่าพี่กำลังเอ่อกำลังคิดว่าเป็นผมพี่ก็รู้สไตล์การเล่นของผมแล้วผมไม่ได้แบบนี้ต้องบีมดูสนับสนุนทุกคนที่ตายนะพี่
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
อ่ะ ผมคิดว่าน้องบีมอ่ะเอาเอางี้จบผมตายอ๋อพี่พลาดละพี่แพ้ละพี่
มาอยู่กับกูนี่ พี่ก้อง
พี่ให้ให้ก้องไปไปไปหัดเรียนใหม่ปะ
ก้องดูไว้นะของผีของจริงอ่ะฆาตกรของจริงมันต้องแบบนี้เล็กถูกเสมอ ไอ้เล็กหาทุกอย่างมาปกป้องมันต้องออกแบบนี้
นี่ ไอชิบหายไม่เคยฟังกูเลยโอ้โห
อเล็กแม่งเป็นคนก็ไม่เนียนเป็นผีก็ไม่เนียน
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน